สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ เก้า กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับวันนี้ตัวเด่นของเราก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ แปด กับ เจ็ด นะคะ ก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ สามตัวก็ หกเจ็ดเก้า เจ็ดแปดหก หกแปดหนึ่ง แล้วก็ สามหกแปด หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ก็ หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมแบลลาวพัฒ ลาวเฉพาะกิจ แล้วก็ลาวสามัคคีลงมาด้วยนะคะ มาซื้อด้วยกันเด้อ อย่าลืมลาวเฉพาะกิจกับลาวพัฒนานะ มันจะมาด้วยกันเด้อ น้อยครั้งที่ลาวสามัคคีจะเข้าเป็นบางครั้งนะคะ อย่าลืมลาวเฉพาะกิจลาวพัฒนานะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ